ดอกนกยูงบานเด่นเดือนเมษา สะดุดตา
เราต้องพร้อมที่จะให้กำลังใจเด็กๆกลุ่มนี้นะครับเขาจะแสดงในสิ่งที่ เราไม่ได้มีโอกาสเห็นอย่างนี้มานานซึ่งส่วนใหญ่จะต้องไปนู่นเลย อะไรนะโรงละครแห่งชาติบ้างศูนย์วัฒนธรรมอะไรประมาณนั้นวันนี้มาถึงตรงนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับเด็กๆจากอนุบาลกำแพงเพชรครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับคณะลำตัดของโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรค่ะ วันนี้เราก็มาในงานครบรอบ 10 ปีของการสถาปนา บริษัทกสทโทรคมนาคม หรือ Cat Telecom นั่นเองค่ะ
พูดถึงแคททะเลเค็มนะพี่เกียร์
เฮ้ย Cat Telecom
พูดถึง Cat Telecom เนี่ยท่านก็ได้ช่วยเหลือสังคมมามากมายทั่วประเทศ 76 จังหวัดเลยใช่ไหมพี่เกียร์
ใช่แล้วใช่แล้วบิว
ขนาดเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะเนี่ย Cat Telecom เนี่ยยังให้โอกาสพวกเราเนี่ยมาแสดงความสามารถถึงกรุงเทพมหานครเลย
นั่นน่ะสิพี่ดิ้งเดี๋ยวก่อนนะเพลงทำไมหน้าตานี่เพชรเยอะจังเลยเนี่ย
ก็กลัวเขาจะไม่รู้ว่ามาจากจังหวัดกำแพงเพชรละสิ
พี่ว่านะนอกเรื่องกันไปมากแล้วและอีกอย่างนึงพี่ว่าเรานะ
อะไรอะพี่
ไม่อะไร มันก็นั่นอะไรดิ โหเกียร์นี่ไม่เข้าใจอะไรเลย วัยรุ่นใจปะ และอีกอย่างนึงนะเนี่ยพี่ว่าเรามาร้องเกี่ยวกับผลงานที่ Cat Telecom เนี่ยได้สร้างสรรค์เพื่อสังคมไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวก่อนพี่ดิ้งใจเย็นๆ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตรงนั้นเนี่ย เกียวว่าเรามาร่วมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและไหว้ครูไปพร้อมๆเลยนะพี่ดิ้ง
ดีมันกันเลยเกียร์นั่นพี่ขอร้องนะเกียร์
ได้สิพี่ดิ้ง
กษัตริย์ทรงดำรงศาสตร์ และธำรงชาติ เป็นราชอาณาจักรไทย แคทเทเลคอมสร้างสามัคคีถวายความภักดีแด่องค์พระทรงชัย
และธำรงชาติเป็นราชอาณาจักรไทย กษัตริย์ทรงดำรงศาสตร์และธำรงชาติเป็นราชอาณาจักรไทยแคทเทเลคอมสร้างสามัคคีถวายความภักดีแด่องค์พระทรงชัยชาติกษัตริย์ทรงดำรงศาสตร์และธำรงชาติเป็นราชอาณาจักรไทยแคทเทเลคอมสร้างสามัคคีถวายความภักดีแด่องค์พระทรงชัย สิบนิ้วประนมก้มกราบศิโรรา บรำลึกรวมกันประสานความรู้สึกด้วยจิตสำนึกเลื่อมใส บูชาจะปูชนียานังมงคลขลังคำพระปฏิปทาปสาทาขอนบพระรัตนตรัยอัญเชิญทวยเทพเทวาโปรดลงมาสิงสถิตเป็นสื่อหมายนิมิตประสาทประสิทธิ์พรชัยไหว้พระสยามเทวามหาราชาราชินี ราชวงศ์จักรีผู้เป็นสีแห่งไทย 85 พรรษามหามงคล ประชาชนรวมเถิดทูลขอบารมีเกื้อหนุนปกเกล้าคำจุนชนชาวไทย 66 ปีที่ครองราชย์ทรงสามารถในทุกศาสตร์เอกสารผู้องค์อาทรงสร้างชาติเกรียงไกรสมัครสมานสามัคคีรวมทำความดีเพื่อพ่อหลวงละความชั่วทั้งปวงด้วยแห่งห่วงดักดวงใจถวายพระพรชัยมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลประทานได้โปรดอภิบาลในหลวงสำราญลือไทยเป็นร่มโพธิ์ทองของปวงข้าเหล่าราชทั่วลาทุกหมู่เหล่าเป็นมิ่งขวัญลมเกล้าปวงข้าเหล่าชนชาวไทยขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงมาสำริดให้รุ่งเรืองไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองอันลือเรื่องฤทธิ์ที่ไกลขอไหว้องค์พระพิฆเนศพระผู้เป็นเหตุแห่งศีลพวกเต้นกินรำกินล้วนทั้งสิ้นกราบไหว้ จงมาประสิทธิ์วิทยา ในเรื่องวิชาลำตัดจะร้องรำก็อย่าให้ขัด ให้ตรงชัดในจิตใจ ชาชา กษัตริย์ทรงธำรงสารและธำรงสารเป็นราชอาณาจักรไทยกษัตริย์ทรงธำรงสารและธำรงชาติเป็นราชอาณาจักรไทยแท้แท้และความสร้างสามัคคีถวายความภักดีแด่องค์พระทรงชัยชาชากษัตริย์ทรงธำรงสารและธำรงชาติเป็นราชอาณาจักรไทยแท้แท้และความสร้างสามัคคีถวายความภักดีแด่องค์พระทรงชัย พี่ดิ้งไหว้ครูเราก็ไหว้ไปแล้วเนี่ย แล้วต่อไปเราจะร้องอะไรต่อดีล่ะพี่ดิ้ง
เกียร์เรามาในบริษัทแคทเทเลคอมเนี่ย เราก็ต้องมาพูดถึงผลงานที่แคทเทเลคอมเนี่ยได้สร้างสรรค์เพื่อสังคมไว้ไง
อ๋อ ได้พี่ดิ้งงั้นเกียร์เริ่มร้องเลยนะ แคทเทเลคอมรักสิ่งแวดล้อม ถนอมสังคมไทย กสทโทรคมนาคม คุณค่าน่าชมสร้างสังคมก้าวไกล ชาชา แคทเทเลคอมรักสิ่งแวดล้อมถนอมสังคมไทย แคทเทเลคอมรักสิ่งแวดล้อมถนอมสังคมไทยกสทโทรคมนาคมคุณค่าน่าชมสร้างสังคมก้าวไกลชาชา แคทเทเลคอมรักสิ่งแวดล้อมถนอมสังคมไทยกสทโทรคมนาคมคุณค่าน่าชมสร้างสังคมก้าวไกล ก่อนจะเริ่มเรื่องราวขอเกริ่นกล่าวสวัสดี
ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ที่นี่รอชมหนูนี่ด้วยใจ
ชมลำตัดอนุบาลให้สุขสำราญล้นทวี
นักแสดงหน้าตาดีๆฟังกันฟรีๆเร็วไว
โอ้โหพี่ดิ้งใครชมพี่ดิ้งเนี่ย
เกียร์ พี่ก็ต้องชมตัวเองสิในวงนี้ถ้าพี่ไม่หล่อเนี่ยแล้วใครจะหล่อเลยเนี่ยฮะเนี่ย
โอ้โหพี่ดิ้งเกียร์ว่านะพี่ดิ้งคงจะเพิ่งขึ้นมาจากอ่าวพร้าวแล้วมั้งเนี่ย
ทำไมล่ะ
ก็ดูสินะคราบน้ำมันติดเต็มตัวหมดเลยนะพี่ดิ้งดำปื้ดเลย
โอ้ นี่มันไม่ใช่คราบน้ำมันหรอกนะ
แล้วมันอะไรเล่า
ขี้ใคร
พี่ดิ้งมันคือที่ใครแล้วพี่ดิ้งจะพูดทำไมเนี่ย
รู้ไหมนี่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยอ่าวพร้าวเนี่ยเขาใสแล้ว และอีกอย่างนึงนะทะเลเดี๋ยวนี้ทะเลในประเทศไทยเนี่ยไม่มีฝุ่นแล้วนะเนี่ย
เพราะอะไรล่ะพี่ดิ้ง
ก็เพราะโครงการแคทเคเบิลใต้น้ำรักชุมชนนะสิเกียร์
อ๋อ ก็กิจกรรมไอ้ที่กิจกรรมสร้างสวนสวยริมทะเลใสห่วงใยสุขภาพน่ะเหรอพี่ดิ้ง
ใช่แล้วเกียร์
อ๋อเข้าใจแล้วแสดงว่าแคทเทเลคอมเนี่ย สร้างประโยชน์เพื่อสังคมจริงๆเลยนะพี่ดิ้ง
ใช่แล้ว
ขอกราบเรียนทุกๆท่านได้โปรดฟังคำชี้แจง
ขอเกริ่นกล่าวเล่าแถลงกลั่นกรองจากห้องหัวใจ
ได้รับมอบหน้าที่ให้เอ่ยวจีเชิดชู
วันนี้พวกหนูขอชี้แจงแถลงไข
ขอเป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์ในผลงานที่ผ่านมา
แคทเทเลคอมก้าวหน้าพัฒนาสังคมไทย
ครบรอบ10 ปีของการสถาปนาเป็นที่น่าชื่นชม
ส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคม 11 กิจกรรมภาคภูมิใจ
ในเครือข่ายทั่วประเทศเบ็ดเสร็จทั่วทั้งองค์กร
ทุกตัวกดบนตอนแคทเทเลคอมทำได้
กราบท่านกิตติศักดิ์ศรีประเสริฐผู้เป็นเลิศการบริหาร
ท่านผู้เชี่ยวชาญเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่
อีกท่านผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์และ สื่อสารองค์กร คือทันสถาพรขัดประเสริฐเชิดชูด้วยใจ มีหลักในการบริหารตามแนวทาง CSR ธุรกิจที่พัฒนาบนหลักพอประมาณพอใช้ภายใต้หลักจริยธรรมและการจัดการที่ดี ไม่เบียดเบียนตนเองนี้และสังคมโดยทั่วไป จัดกิจกรรม Cat Day ประจำปี 2556 ขอหยิบยกยินดีสร้างจิตสำนึกปลูกฝังความสามัคคี สร้างการมีส่วนร่วมหลากหลาย มีการเสนอผลงานทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค มีการจัดบูธหลายหลากจากบุคคลภายนอกทั่วไป ทั้งสีโซนสีสีได้เป็นที่ตื่นตาเทเลคอมจัดมาตื่นตาตื่นใจ สัญลักษณ์สีเขียวโซนองค์ความรู้ สีม่วงสวยหรูนวัตกรรมแปลกใหม่โซนภาพลักษณ์องค์กร สัญลักษณ์สีส้มสีชมพูยอดนิยมสำนักบริการเร็วไวบนความสำเร็จเบ็ดเสร็จเหมาะสมการยอมรับของสังคมคือผลงานยิ่งใหญ่ แคทเทเลคอม พร้อมทำงานเพื่อสังคม ได้รับคำชื่นชม ดูแลสังคมใส่ใจ ชาชา แคทเทเลคอมรักสิ่งแวดล้อมถนอมสังคมไทย แคทเทเลคอมรักสิ่งแวดล้อมถนอมสังคมไทยกสทโทรคมนาคมคุณค่านะชมสร้างสังคมก้าวไกลชาชาแคทเทเลคอมรักสิ่งแวดล้อมถนอมสังคมไทยกสทโทรคมนาคมคุณค่านะชมสร้างสังคมก้าวไกล ก้าวสู่ปีที่ 11ด้วยความสำเร็จยอดนิยม ส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคมมี3โครงการใหญ่ๆ โครงการแคทสื่อสารเรียนรู้ชุมชนและเยาวชนได้พัฒนา 76 โรงเรียนก้าวหน้า up speed CAT อินเทอร์เน็ตเร็วไว แคทหนึ่งจังหวัดหนึ่งห้องสมุดเปรียบประดุจคลังปัญญา ช่วยดูแลจัดหาหนังสือคอมพิวเตอร์เครื่องใช้ Cat Channel สื่อสร้างสังคมยอดนิยมความสร้างสรรค์นำเสนอโรงเรียนที่ขาดปัจจัยพื้นฐานด้านการศึกษาใส่ใจ โครงการแคทพัฒนาเยาวชนในชุมชนหลักสี่เด็กๆได้มีกิจกรรมดีๆ เสริมทักษะไอทีสืบสานวัฒนธรรมไย
โครงการที่สองสิ่งแวดล้อมรักษา ดูแลพัฒนาริมทะเลสวยใส
แคทเคเบิลใต้น้ำแคทรักชุมชน
ห่วงใยทุกคนสู่ความภาคดีใส่ใจ
โครงการที่สามมีห้ากิจกรรม
จะขอแนะนำหยิบยกบรรยาย
กิจกรรมแคทอาสาพัฒนาชุมชน
ขอนแก่นสุขล้นมีแท่งน้ำดื่มใช้
ที่แคทรวมใจมอบให้สังคม
สร้างอาคารอเนกประสงค์ให้โรงเรียนยิ่งใหญ่
เรียนแม่คำเมยจังหวัดเพชรบุรีกิจกรรมดีๆ เพื่อเยาวชนไทย
ล้อมรั้วด้วยรักที่โรงเรียนบ้านดอนช้าง
ปลูกต้นไม้เป็นแนวทาง 84 พันไม้
สร้างสุขด้วยธรรมน้อมนำความดี
มอบหนังสือพระคัมภีร์1,000 กว่าเล่มมอบให้
โรงเรียนพระปริยัติธรรมในทั่วประเทศ
ศึกษาสำเร็จด้านพระธรรมวินัย
กิจกรรมดีๆมีให้เพียบพร้อม
แคทเทมีให้เพียบพร้อม
แคทเทเลคอมแน่นอนลูกเรืองไกลแคทปันเพื่อสุขภาพประหยัดพลังงาน
ร่วมปั่นจักรยานออกกำลังกาย
โครงการดีๆมีให้เพียบพร้อม
แคทเทเลคอมน้อมนำใส่ใจ
ปลุกจิตสำนึกดีในการทำงานและยึดมั่นวัฒนธรรม
รักสิ่งแวดล้อมน้อมนำแคทเทเลคอมภาคภูมิใจ
สังคมสุขเศรษฐกิจดี สร้างสามัคคีแคทเทเลคอม
ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม รับผิดชอบต่อสังคมไทย ชาชาแคทเทเลคอมรักสิ่งแวดล้อมถนอมสังคมไทย แคทเทเลคอมรักสิ่งแวดล้อมถนอมสังคมไทยกสทโทรคมนาคมคุณค่าน่าส่งสังคมก้าวไกลชาชาแคทเทเลคอมรักสิ่งแวดล้อมถนอมสังคมไทยกสทโทรคมนาคมคุณค่าน่าส่งสังคมก้าวไกล เห็นไหมบิว ผลงานของ Cat Telecom เนี่ยมีมากมายเหลือเกินใช่ไหมบิว
ใช่แล้วพี่เกียร์และที่สำคัญนะ Cat Telecom เนี่ยก็ได้ให้โอกาสเรามาแสดงความสามารถในวันนี้ ซึ่งเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยใช่ไหมพี่เกียร์
ใช่แล้วบิว แล้วยังได้ฝึกทักษะการใช้ภาษาไทยด้วยนะบิว
นี่เลยเกียร์แคทพัฒนาเยาวชนนั่นแหละ
โอ้โห พี่ดิ้งก็เพื่อสังคมไทยนั่นแหละพี่ดิ้ง
แต่พี่ว่านะร้องไปร้องมาเนี่ยก็ชักจะเกินเวลาแล้วล่ะพี่ว่าเรามาลาท่านผู้มีเกียรติเลยละกัน
ดีเหมือนกันพี่นิ้งไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยเกียร์พี่ไม่ได้ให้ร้ายอย่างนั้น
แล้วลายังไงล่ะ
ให้ร้ายแบบล้ำตัดอะ
ได้พี่นิ้ง ค่ะ วันนี้ลำตัดขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยเกียร์ไม่ใช่
อ้าว แล้วลายังไงอีกล่ะ
แบบว่าให้ขึ้นสร้อยร้องลาแบบล้ำตัดนะ
อ๋อ ได้พี่นิ้ง
แค่นี้ก็ไม่เข้าใจ
วันนี้ต้องลาไป ก่อน ต้องจำจากนอนด้วยอาวรณ์ก่อนลา แคทเทเลคอม น้อมนำพัฒนา กิจการก้าวหน้ารวมพัฒนาสังคมไทย วันนี้ต้องลาไปก่อน ต้องจำจากตอนด้วยอาวรณ์ก่อนลา แคทเทเลคอมน้อมนำพัฒนา กิจการก้าวหน้ารวมพัฒนาสังคมไทย ขอกราบลาทุกท่านในวันนี้ สุขเกษมเปรมปรีสุขสดใส ขอให้โชคดีทุกท่านที่ได้ร่วมฟังกันซึ่งในน้ำใจ กราบขอบพระคุณท่านผู้เป็นประธานท่านผู้บริหารทุกท่านทุกฝ่ายท่านกิตติศักดิ์ศรีประเสริฐขอเชิดชู วันนี้พวกหนูยกย่องท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้จัดการประชาสัมพันธ์สื่อสารองค์กร คือท่านสถาพรผู้มั่นมีน้ำใจ อีกหลายหลายท่านร่วมงานวันนี้
จัดกิจกรรมดีๆสร้างสรรค์สังคมไทย
ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดประทานพร
แคทเทเลคอมแน่นอนรุ่งเรืองไกล
พวกหนูเป็นตัวแทนร่วมรณรงค์
สืบสานประสงค์ส่งเสริมเพลงไทย
ใช้เพลงลำตัดเป็นนวัตกรรม
แก้ปัญหาน้อมนำภูมิสังคมไทย
ให้ทุกท่านโชคดีมีสุขใจ
ทางลำตัดด้วยชัยขอลาไปก่อน
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ คุณกิติศักดิ์ศรีประเสริฐ และท่านผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กร คุณสถาพรทัศน์ประเสริฐ ที่ได้ให้โอกาสคณะลำตัดมาแสดงความสามารถในครั้งนี้ และขอขอบพระคุณแคทเทเลคอมที่จัดกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมไทย ถ้ามีโอกาสคงได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สุดยอดครับสุดยอดโอ้โห ต้องคุยจะเรียกอะไรดีคุยกับพี่ก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับสวัสดีโอ้สุดยอดมากๆครับ ยอดเยี่ยมเลยครับยอดเยี่ยมมากๆขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องๆอีกสักครั้งครับ ที่สัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคุยกันโอ้โหดูแต่ละคนครับแววตาข้างหลังนี่ก็พยายามด้วยแบบมองเพื่อนข้างหน้าอยู่สักวันเถอะฉันจะไปร้องข้างหน้าบ้าง <laughs> คนนี้ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะคุยไปลูก เปิดไมค์ให้น้องนิดนึงค่ะเปิดไมค์ให้น้องนิดนึงอ่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงภาพิมลมีขันหมาก ชื่อน้องเกียร์ค่ะ
น้องเกียร์น้องเกียร์แล้วนี่คนนี้
ชื่อเด็กหญิงณนาราจันรอด ชื่อเล่นชื่อว่าบิว
บิวนะครับบิวครับผู้หญิงครับเอ้ยผู้ชายครับ
ชื่อเด็กชายภูวดลเสนคำวงศ์ชื่อดิ้งครับ
ดิ้งอ่ะครับดิ้งและอีกคนหนึ่ง
เด็กหญิงสุชาวดีนินขำชื่อเล่นชื่อเพลงค่ะ
เพลงเหรอฮะ
เพลง
เพลงอ๋อน้องเพลงโอ้โหพี่ก็เรียกซะจีนเลยสี่คนแล้วก็ข้างหลังเยอะแยะมากมาย ที่มาของการเล่นลำตัดผมขออนุญาตเอาเพลงนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะเดี๋ยวคุยกับเด็กไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับคุยไปเต้นไปด้วย เริ่มเล่นลักษณะอย่างนี้ได้ยังไงอะคะ
ก็ ก่อนที่จะเล่นนะคะ เราก็ต้องฝึกฝน
นั่นน่ะสิแล้วทำไมถึงมาสนใจเรื่องอย่างนี้ไม่เต้นเกาหลีแบบคนอื่นเขาเหรอหรือยังไง
ก็ที่มาแสดงลำตัดก็เพราะว่าอยากจะสืบสานวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่ต่อไปอะค่ะ
พระเจ้าสุดยอดครับ ปลื้มใจนะครับส่วนตัวนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสเห็นเด็กรุ่นใหม่ๆสนใจในเรื่องพวกนี้เพราะว่าผมอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งนะครับก็จะเจอเต้นเกาหลีซะเยอะแต่ว่ากับกลุ่มเด็กๆที่สนใจวัฒนธรรมไทยแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกเลยใช่ไหมครับว่าเอาละเรามีลำตัดดูไปอีกนานแล้วล่ะอย่างน้อยก็เด็กๆกลุ่มนี้นะฮะต้องขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้งหมดนี้นะฮะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ขอบคุณปรบมือให้กับอาจารย์เกชาเดชาครับท่านผู้อำนวยการและครูลมัยนะฮะแล้วก็ทีมคุณครูนะครับที่สอนเด็กๆเหล่านี้นะครับดีใจที่เห็นเด็กๆกลุ่มนี้นะครับทำเรื่องดีๆแบบนี้โอกาสนี้ครับท่านผู้บริหารทางแคทนะฮะคุณอรพินครับพงษ์วรมิตรชัยครับท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ครับท่านมีของที่ระลึก อันนี้เขาเรียกอะไรอะครับ
ลมนาครับ
รำมนาตียากไหม
ไม่ยากครับ
เพราะคุณตีเป็นนะสิ อาตีไม่เป็นน่ะแต่ก็โอ้เก่งมากนะครับสุดยอดเลยนะฮะ เชิญนะครับเชิญนะฮะ ก็เป็นสมุดบันทึกน่ารักน่ารักนะครับให้น้องๆเอาไว้จด เนื้อบางส่วนที่เห็นบอกว่าแต่งหน้ากันตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับครู แต่งกันมาเมื่อคืนบนรถเลยใช่ไหมครับได้นอนกันหรือยังไม่รู้ มีโอกาสอยากจะให้ได้โชว์อีกนะครับมากๆก็คงจะได้มีโอกาสดูน้องๆกันอีกนะฮะ แล้วก็ถ้าทางแคทอยากจะเพิ่มหนังโฆษณาอีกสักตัวก็แนะนำเพลงที่น้องๆร้องกันเมื่อกี้นะครับ แคทเทเลคอ
สะดุดตา ดอกใบแผ่ไพศา นั่นแหละคือสัญลักษณ์ อนุบาล ดอก